อย่าบอกนะว่า
งานสถานีคนใหม่เนี่ย
ในสถานีคนใหม่หมดนี่
แมนครับ
แม่งเอ้ยเสียผู้เจ้ากาฝากที่เป็นไปอยู่บ่
นี่มาคนขับรถไฟเออ
นี่แหละคนนี่แหละคนขับรถไฟนี่
เอ้ยอย่าว่าละ
ฮะ
อย่าตกล่างเลยสาธิตเด้อ
เอาบ่โอ้
ไป
โอ้โอ้โอ้
ไปสารไปสารครั้งก่อนครับ
โอ้
มันแมนแนวบ่
โอ้ยต้องไปสารครั้งก่อนนะครับใส่หมวกได้ไหมเว้นห้องใหม่โอ้ยตายแล้ว
ใส่หมวกกับว่าไรสิให้ ให้กูไปฝากชีวิต ไว้เอาวัดดวงไป
วัดดวง
เมืองก้าวขึ้นรถไฟได้บ่เอา
โอ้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  โอ้โอ้เดี๋ยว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 ลงให้หน้าเลย ตัดลงให้หน้าเลย
สารครั้งก่อนครับ ก่อนออกรถ ยกที่หนึ่ง
ยกที่หนึ่ง โอ้โหอ่ะพร้อมบอกแล้วรถไฟ
คนทากระทาต่อไปคนทากระทาต่อไป เอา
มาเออ
เซ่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 
ก้าวขึ้นก้าวขึ้น
มันหนักหมวกได้จังไง
แม่ครับนั่งเลยครับ
รถไฟกับบัวนี่ออกสองกับแรงกันนะ หาหาหน้าร้านอีกขึ้นอยู่
เออโอ้ย รถไฟหวานเจี๊ยบ
คันอื่นสิมาอะไรนี่
เออโอ้โห
โอ
กดปุ่มเหลืองครับ
้
บีบแต่ก่อนครับ
สุดยอด
กดปุ่มสีเหลืองครับ
โอ้ยอยากจะต้องหมวกอย่างเดียวไม่ได้ขี่หรอกมือเนี่ย
หัวบนในมาตรฐานและหมวกบนในมาตรฐานโอนโป้นไหม
เอา รถโบราณครับ
นี่สามเทียสามเทียเอาเลยเอาใส่
โอ้ หมวกนะ
เอาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
เอามาทุกคนเตรียมตัวขึ้นรถกัน
คลิปนั่งนี้ได้นะถ่ายคลิปนั่งนี้ได้
อ๋อ นั่งนะวะ
ใช่นั่งนั่งหัวได้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่เนี่ย
โอ้ย มาเสียวกูมูแต่รอบบาทดิอ่ะอ่าโอ้รถไฟกระบวนนี้นะครับยอดโอ้ยเสียปัวเสียปัว
เหยียบนะลูกพี่เหยียบนะ
โอ้
ไม่น่าเชื่อ
ได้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 โอ้ยอ่าเรียบร้อยวางตัวแล้ว โอ้อย่าตีแง่งเลย เอา
ไปไหนครับ
เป็นไงบ้างครับ
ขับรถครั้งแรก
ที่พาทุกคนไปเสี่ยงตายครับโอ้ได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 ้
โอ้ย กระลุนน้ำฮะเป็นยังไง
หัวหัวหัวใจอยู่อยู่บนดิน
หัวใจอยู่ห้อยปุตีนมาเลยโอ้นี่มาถามไอ้ปูเนี่ย
ยากแต่ว่า
หันใจมาหัวท้องเนี่ยขี่อยู่หัวรถไฟ
ว่าเพิ่นน่ะนะ
ญาติแล้วหัวใจหัวใจปุตีนมาเลยโอ้
ก่อนไปนั่งก่อนไปนั่งก่อนเช็คอินก่อนเช็คอินก่อนตอนนี้ต้องเช็คอินก่อนอ่า
เอาละครับ เขาให้เซ็กอินอยู่กับเสาเลยว่ามันก็เซ็กอินในน้ำ
กินก่อนกินก่อนเออ
เออ สุดยอด